และเห็นลำชีไหลลงออ้ามายืนคอยมองมายืนจองอยู่ริมทากาบสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อผมแอ่พี่น้องเอฟซีเบิดสุขุสุขคนเดอ้อผมแม่พี่น้องโมวาซิยู ทางในหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องฟังลาวฟังไทยพี่น้องต่างประเทศกันยินดีตอนหับเข่าสุดซ่งบ่าวพมีอีกแล้วผมแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอ่อเมื่อนี้เนาะผมแม่พี่น้องบ่าวพมีกับคนตกคนล,ลินบ่ได้ออกไปไซเดอร์พี่น้องอยู่เฮื่นอยู่ซานเนาะคือเกาพี่น้องเมื่อนี้กับซิมาลองห้องเพลงเบิง้งนะพี่น้องเนาะคนงานเพงลงลํำซีอย่าร้องไห้นะพี่น้องคือเป็นผลงานเพลงไทยนะพี่น้องเนาะ พราะว่าบาพมีกับเเคยลองจกเคื่อพี่น้องเอ้ยครั้งแรกเนาะสีลองมาลองเบิ้งพี่น้องเอ้ยเอาแบบสดๆนี่นเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวคนเบิ้งก่อนขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ้งก่อนพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่นอ้องเพราะว่าภาษาลาวกับภาษาไทยเฮาอันภาษาไทยก็ค่อนข้างแบบ เว้ายากนะพี่น้องเนาะบ่ระพรมีกับบุเคยเว้าแน่พี่น้องเอ้ยต้องออกคำและเป็นเพลงของไอนะ้มนแคนเนาะพี่น้องเป็นผลง,งานเพลงไทยต้องขออนุญาตกานจากคุศลาอะไรกับไอนะ้มนแคนเนาะพี่น้องลองร้อง,องบึงพี่น้องเอ้ยบ่พรมีเบิึงเนื้อก่อนบุเคยลองแค่เทื่อพี่น้องเอ้ยเบิึงสก่อนเนาะอ่ะเริ่มเลยพี่น้องเอ้ย และเห็นลำชีไหลลองอายมายืนคอยมองมายืนจองอยู่ริม่ามาสิตนสาวนาถือเขาปานอรกไว้มายืนให้อยู่ฟังชี ไอ้คนจนผู้นี้อยากมีสวนโนโ้อยเยียวยาหากเขาบอกคืนมาเสร็จน้ำตาสะเดิอนนอได้ทอนหนึ่งแล้วพี่นอ้องเอ่อบันีทนีทอนอันนี้บันีี มองเห็นน้ำสีที่เคยมีความลังคิดทอดครั้งเดิมเมื่อครั้งมาเขามานั่งคุยเธอเขาพัมเขาพรอดกอดรัดพี่ยังเคยเจอหัวใจพัมเพลเห็นเธอพี่มาพี่เคยราวรานแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปลา เียบดังสายน้ำสีหัวใจลอย่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำสีไหลไปไม่มีโยนมาเศร้สาสาลายลืมเขาสามาเริ่มต้นใหม่อมหาผูไ้ไกลใจเจ้าทรงทางความรักมางวางปล่อยมันไป ตัดอะไรคมใจเธอน้องหันมาจ้องไม้ปองคนใหม่คนคอยอยู่ไกลให้ใจเจ้าส่งมาสัญญาอย่าร้องไห้สู่ความรักใไม่ย่าอะไรลักลวงใจพี่คอยเป็นห่วงอยู่ใส่นอพี่น้องในบ้านนี้ อย่าอะไรรักลวงใจพี่คอยเป็นห่วงเพอคอยพุ่มพวงผู้สาวลำน้ำชีน้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขากลับไม่หวนกลับย้อนมาขอเป็นดังผ้าแพร่วา คอยซับน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีพอที่คํมลังมันกลุ่มพอที่คํมลังมันกลุ่มมอละสุมเป็นปุ่มมาใส่ฝ่าลังพวนคนคอยอยู่ไกลขอให้เม็นเสื้อคำเขาใจดำที่ทำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่าหยุดเซตน้ำตา อย่าร้องไห้ออน้ำสีบลไลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมาขอเป็นดังผ้าแพร่วาคอยซับน้ำตาผู้สาวลำน้ำสี พ่อที่คำลังมันกลุ่มพ่อที่คำลังมันกลุ่มมอละสุมมาตุ่มมาใส่ฝ่าลังพลคนคอยอยู่ไกลก็ให้แม่นเสื้อคำเขาใจดำที่ทำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่าหยุดเส้นน้ำตาอย่าร้องหายเอเอ,เอ ลองเบิง่งพี่น้องเอ้ยครั้งแรกเนาะที่เฮามาลองอ่าเพลงลำซีอ่ลองให้ถ้าว่าผิดพลาดกะต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอ่าเพราะว่าครั้งแรกเราพี่น้องเนาะเคยห้องเพลงไทยอ่าพี่น้องเอ้ยครั้งแรกแบบลองสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เคยลองจักเทือ่อพี่น้องเอ้ยที่บ่กพอมีมาลองเพลงไทยเนะาะบัดนีก้กาสิมาลองอ่า เพลงเนาะพี <Hoy S 2> ่น้องเนาะกับคอนญาตเปิดเป็นคาราโอเกะเด้อพี่น้องเพราะว่ามันบติดลิกซิดเนาะเพลงเขาเองพี่น้องไอขอนุญาตเปิดอ่าเป็นคาราโอเกะก่อนพี่น้องไอ้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่เด้อพี่น้อง ข้าน้อยเองมีสื่อว่าเท้าพามีทุกยากอิลีจึงอยากมาเป็นหมอลำเก็บเล็กไปขายเผาทานขายอับจ้างล้างจานพ่อแม่ป้กกันมีแม่เท่าเป็นคนเลี้ยงดู แล้ววอนแฟนแฟนซอยอยู่คนที่ซื้อผ้ามีเป็นนักห้องนองมายความยากจนนิบเต็งลหลจึงอยากเป็นนักห้องลำลองให้ท่านฟังและพอได้เป็นบอนจัง หากคอยแน่เด้อจากคนซ้อยตนสงสารสิบ่ลืมบุญคุณเจ้าแล่นอักหรือเบาสิขอสู่สั่งเสียงเพลงเสียงลำต่อ และคนปื้นเจ้าก็ขอให้ท่านเม็นสวยเสียโอ้ยเดนอ๋ออ,อ,อย่าไล่มา กาน้อยเองมีซื้อผ้ามีทุกยากอิลีบ่มีเฮือนอยู่ข้าวยังน้อยลำบากอดสูข้าวยังน้อยลำบากอดสูพ่อแม่ป่ากันไปคนละทาง แม่เฮาไปเอาผัวใหม่ส่วนว่าพ่อเฮาไปเอามีอมัใหม่มีแม่เท่าเลี้ยงดูเอาไว้มีแม่เท่าเลี้ยงดูเอาไว้พ่อใหญ่ขึ้นมาอาสีพคือเผาทานบางวันไปเก็บเล็กขายหับจังล้างจานพอได้ซื้อเขาเฮือนสิอยู่ยังบ่มีนอเฮา เพื่อนสีอยู่ยังบ่มีนาอเห่าศัยอยู่ตุกเขายายไปเลยเลยสวรรค์เอ้ยเหมือนเปิดทั้งใส่สองให้ทรงอยู่ทุบสายบุญหับผู้เลยเข้ามาท่ายทำถ่า,ายให้หูเสีวิตแสนจนจึงมีคนใจบุญได้ซื้อดินในเฮ้าสนทนไปเรื่อย ไปเรื่อยผัดมีคนมาซอยเถทือนในอีกพรออ,อ,ออมอีกพรออมจนได้อยู่อาศัยขอบใจเดิอทง้งผู้ใหญ่ใจดีซ่องยูทูบสายบุญ,บญเบิงแยงเอาไว้ตั้งใจมาเป็นหมอลำป็นจงติดตามส่องพามีชาแนวเดี๋ยวนี้ได้เป็นหมอลำแล้ว เดี๋ยวนี้ได้เป็นหมอลำแล้วจะสร้างผลงานเสียคอยแนทอนวอนทุก่านทุกพานเอฟซีน้อยใหญ่ที่ซอยเหลือภูเขาให้เสียเลื่อยต่อไปเจ้าอย่าได้ทิมป้อยลานี้คนที่ซื้อผ้ามี สิบ่ลืมบุญคุณท่านเอเออตั้งใจมาเป็นหมอลำ เป็นจงติดตามท่องพามีชะแนวเดี๋ยวนี้ได้เป็นหมอลำแล้วเดี๋ยวนี้ได้เป็นหมอลำแล้วจะสร้างผลงานเสียคอยในทอนวอนทุกทานทุกท่านเอฟซีน้อยไงที่ซอยเลือผู้ขาให้เสียเลื่อยต่อไปเจ้าอย่าไดทิมป้อยลานนี้คนที่ซื้อผ้ามี สิบอลืมบุญคุณทาน ลงไปเนาะพี่น้องเนาะผลงานเพลงพามีวอนแฟนมาห้องแบบสดๆใหนฟังเดอ้อผมแม่พี่น้องอาจจะได้คลิปนี้เนาะทางบอพามีกับิคอยจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดอ้อผมแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าในเดอ้อเนาะจจได้คลิปนี้ก็ลาไปแล้วผมแม่พี่น้องเก่าคําว่าสบายดีสบายดี